ศาลตัดสินมามันก็ไม่ถูกใจเราเข้าใจไหมฮะมันไม่ถูกใจเราหรอกนะฮะเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายนะครับเวลาอยู่บนกองเชียร์บนโซเชียลนี่เพื่อนเยอะมากเลยแต่ว่าเวลาไปอยู่บนศาลเนี่ยแม่งโดดเดี่ยวนะแล้วก็มีความเชื่อว่าเอ้ยทนายเราน่าจะเก่งนะพยานหลักฐานเราน่าจะไปได้นะคนนั้นคนนี้น่าจะช่วยเหลือเราได้นะเราเชื่ออย่างเดียวแต่จะจริงไหมอันนี้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจปะบางคนบอกว่าไอ้คดีก็ไม่ควรจะแพ้แต่มันแพ้แล้วอ่ะจะว่ายังไงอ่ะนะเราเชื่อมั่นว่าพยานหลักฐานเราเชื่อมั่นว่าศาลเนี่ยจะมีความสามารถเราเชื่อว่าทนายเราเก่งเราสามารถนู่นนั่นวันไปศาลอาจจะยื่นบัญชีอาจจะลืมยื่นบัญชีระบุพยานอาจจะลืมเอาเอกสารนั้นไปอาจจะเอกสารนั้นปริ้นมาไม่ครบหรือจะนู่นนี่นั่นเวลาศาลพิจารณาคดีศาลไม่ได้นั่งดูโซเชียลนะครับ ศาลนั่งดูว่ามันมีอะไรบ้างที่กองอยู่ต่อหน้าศาลเนี่ยนะคุณว่าไงเอ้ยตอบผิดบ้างตอบถูกบ้างตรวจเอกสารไม่ครบบ้างอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมฮะ นะฮะ มันเป็นแบบนี้ครับมันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับในโลกใบนี้ถ้าอันไหนที่มันสามารถคุยกันได้นะครับไม่อยากให้มันเป็นคดีความผมแนะนำว่าควรคุยนะครับควรคุยเหอะนะฮะเป็นทนายฝ่ายโจทก์ สมมติว่าเราเห็นทนายฝ่ายโจทก์มาเราไปด่าเราเป็นจำเลยเราไปด่าเขานู่นนั่นคือไม่ต้องไปด่าเขาหรอกครับทนายหนึ่งรับจ้างได้ตังค์แน่นอนอันนี้ไม่ต้องเถียงกันไม่ให้ตังค์ก็ไม่ไปอ่ะอันนี้ก็ถูกแล้วแต่ประเด็นค่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่านะครับแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเข้าข้างลูกความเขาเสมอไปโอเคล่ะบางคนเราเห็นว่ารักษาผลประโยชน์เกินไปอันนี้ก็น่าเกลียดแต่บางสิ่งบางอย่างบางคนเขาก็พยายามรักษาให้สังคมอ่ะ มันโอเคกันไอ้คนกลางนี่หายากนะครับที่ศาลก็มีคนกลางแล้วคนกลางก็ไม่ได้ว่าพูดแล้วเขาจะเชื่อไงมันต้องหาคนกลางที่พูดแล้วเชื่อ เข้าใจไหมฮะ มันต้องหาคนกลางที่พูดแล้วเชื่อกันนะครับแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาอยู่ที่ศาลมันจะมีผู้ประนอมผู้ไกล่เกลี่ยอะไรซึ่งระบบศาลส่งมาให้แต่มันจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคารพนับถือไหม นะครับอันนี้ก็สำคัญแล้วคนเรามันมีแต่คนเก่งๆมันพูดยากเพราะมันเก่งทุกคนเข้าใจปะมันเก่งทุกคนมันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันเก่งทุกคนเข้าใจปะมันมีแต่คนเก่งๆกูนี่ล่ะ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 ยากถ้ามีอัตราตัวตนอะไรเยอะกูนี่ล่ะกูนี่ล่ะเนี่ยยากหมดนะฮะบอกได้เลยครับว่ายากคุยยาก นะฮะผมมองว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเอามาเปิดกันมากลางกันทุกคดีนะไม่ได้พูดคดีเดียวนะฮะทุกวันนี้ก็เป็นกลางแล้วไม่อยากไปยุ่งฝ่ายไหนเลยเบื่อนะฮะเป็น FC แม่ทัพดอกเหมยอย่างเดียวตอนนี้นะครับประกาศอย่างเดียวเลยว่าเป็น FC แม่ทัพดอกเหมยอย่างเดียวนะฮะ อันนั้นเห็นด้วยกันทุกคนอยู่แล้วนะฮะแต่อันอื่นอ่ะบางสิ่งบางอย่างเอ้ยนะครับเราเห็นบนโซเชียลอ่ะมีดราม่าอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่จบไม่สิ้นมันก็จะมีฝักฝ่ายที่ นะฮะไม่เห็นด้วยบางทีเอามันเถอะเอามันจับมันผิดอย่างนั้นบางฝ่ายก็เห็นด้วยเฮ้ยบางฝ่ายก็เขาไม่ได้ผิดนะคุณใส่ร้ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเห็นด้วยบางสิ่งบางอย่างเอ้ยมันเป๊ะมันเข้าจังหวะนี้ฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะก็เลยเสียหายอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นด้วยคนเนี่ยเวลามันลากดราม่ากันที่เยอะแยะมันก็มีความคิดที่แตกต่างกันเยอะพอสมควร นะฮะถามว่า เราอยากให้จบไหมเราก็ทุกคนก็อยากให้จบแหละครับถ้ามองแบบผู้ใหญ่หรือว่าอาจจะเอาอีกฝ่ายหนึ่งมันเสียหายไปเลยเหรอยิ่งลักษณะของคดีที่มันเป็นคดีครอบครัว ต้องระวังให้มากเพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อเด็กในอนาคตมากนะฮะอย่าลืมนะอาจจะรวยเป็นคนละพันล้านแสนล้านก็ได้นะแต่ไม่มีความสุขนะสุดท้ายบ้านแตกสาแหลกขาด นะครับบ้านแตกสาแหลกขาดกันนู่นนี่นั่นกันคือมองอ่ะมันต้องถอยกันถอยคนละเยอะๆนั่งคุยกันด้วยเหตุและผลจริงๆถอยกันคนละมากๆอะไรอย่างเงี้ยส่งเสริมกันคนเรารักกันเลิกลากันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นศัตรูกันเข้าใจปะคดีผัวเมียเยอะแยะมากมายก่ายกองอ่ะนะครับ เราเลิกลากันอ่ะทุกคนเนี่ยหลายผัวกันแหละในเนี้ยกองอย่างเนี้ยหลายผัวหลายเมียกันแหละผ่านมรสุมชีวิตมาแต่มันก็มีบางคู่ที่เขาเลิกลากันหนึ่งด้วยความจำเป็นเลิกกันไม่ดีในวันนั้นแต่วันเนี้ยก็ดีกันได้เลิกกันโอเคล่ะอาจจะแบบบางคนเกลียดเลยจ้องจะทำลายเลยนู่นนี่นั่นเลยมันก็มีมันมีหลายอย่างมากหลายอย่างมากครับหลายอย่างมากความคิดคนเรามันแตกต่างกันแต่ประเด็นคือว่าเมื่อไหร่ที่จะมีการพร้อมเปิดใจคุยกัน นะครับพร้อมเปิดใจคุยกันนะครับมันก็จบฮะผมไม่ได้พูดเรื่องเดียวนะผมขอพูดภาพรวมๆพูดให้ทุกคนคิดกว้างๆนะอย่ามาด่าผมนะผมบอกก่อนไม่ต้องมาทัวร์ผมนะ ฮะไม่เป็นให้ฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งด้วยไม่ฟ้องใครด้วยนะครับถ้ามีชื่อคนนี้กับคนนี้ไม่เอาเลยนะฮะเพราะว่าไม่เห็นประโยชน์นะครับไม่เห็นประโยชน์คดีอื่นผมเยอะแยะเงินคดีอื่นผมเยอะแยะละผมไม่จำเป็นต้องเรื่องนี้เรื่องเดียวหรอกครับ มันอาจจะนู่นนี่นั่นคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้นะคนที่เป็นโซเชียลคนเป็นกระแสสังคมวันหนึ่งอ่ะ สื่อตามเราเยอะแยะมากมายก่ายกองอย่างนั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะบางคนไปออกรายการดังวันนั้นเนี่ยนะฮะแทบจะสื่อสัมภาษณ์ว่าคุณเป็นคนดีคนดีคนดีแต่วันหนึ่งวันที่ล้มอ่ะ นะฮะมึงโจรนะวันหนึ่งอ่ะเราขึ้นสูงแสงในฉายมาที่เราเยอะแยะมากมายก่ายกองเราดีมากเราประเสริฐศรีมณีเด้งมากสุดที่กูนี่แหละแต่วันหนึ่งผ่านไป มีใครเขาสนใจไหมฮะไม่นะฮะ ไม่ดังนั้นเนี่ยนะครับแสงสีเสียงเนี่ยอย่าไปหลงให้มันมากแต่ละคนนะทุกคนเลยผมบอกให้เวลาสุดท้ายแล้วเนี่ย มันผ่านไป คลื่นลูกใหม่มันมีคนอื่นเขาก็มีคนอื่นเขาก็มีดีเราหยุดความพยายามเขาก็มาต่อมันมีคลื่นแทรกกันไปทุกคนน่ะอย่าไปทะนงตนว่ากูนี่แหละกูนี่แหละเหมือนผมเหมือนกันผมก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเก่งสุดหรอกครับมันมีรุ่นน้องขึ้นมาใหม่เก่งกว่าผมเยอะด้วยซ้ำผมเป็นคนที่โง่ที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันเนี้ยปล่อยวางไปเยอะนะครับเรื่องทรัพย์สินใดที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างสมรสถือว่าเป็นสินสมรสต้องแบ่งกันคนละครึ่งนั่นคือหลักของกฎหมายทรัพย์สินใดที่หามาได้ร่วมกันในระหว่างอยู่กินกันฉันสามีภรรยาเขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์รวมก็ต้องแบ่งตามสัดตามส่วนอันเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยก็คือตามนี้ นะแต่ถ้าเป็นทรัพย์มรดกของฝ่ายใดหรือฝ่ายใดหามาเป็นฝ่ายเดียวมีการพูดคุยกันเจรจากันชัดแจ้งว่าเป็นของฝ่ายนั้นเพียงคนเดียวอันนั้นก็ต้องเป็นไปตามนั้นหรือแม้กระทั่งว่าเอ้ยอาจจะชื่อใส่ชื่อฝ่ายชายไว้ใส่ชื่อฝ่ายหญิงไว้มันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นของฝ่ายชายคนเดียวมันก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นของฝ่ายหญิงคนเดียวก็มีเข้าใจไหมฮะมันมีหมดเลย นะครับมันมีหมดนะครับมันไม่ได้หมายความว่ามีชื่อของฝ่ายชายจะเป็นของฝ่ายชายมีชื่อของฝ่ายหญิงจะต้องเป็นของฝ่ายหญิงมันไม่ได้หมายความว่าไปซื้อพูลวิลล่ามาเยอะแยะไปซื้อที่ดินนู่นนี่นั่นเยอะแล้วฝ่ายชายจะไม่มีส่วนร่วมมันก็อาจจะมีก็ได้เวลากลางกันเฮ้ยเอาตรงนี้มากางได้ไหมมันต้องตรงนั้นด้วยสิเธอเอาตรงนั้นมากางบ้างสิเธอเอาตรงนี้มากางบ้างสิไหนเปิดบัญชีมาสิมันไปที่ไหนมันไปยังไงทำไมไม่แบ่งชั้น100 ล้าน20 ล้าน30 ล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยเอามากางดูซิไหน แล้วก็เปิดกันคุยกันด้วยความสบายใจอ่ะมันหมดหนี้เนี่ยมันหมดจริงๆมันหมดไปเพราะหนี้เนี่ยคุณดูสิรายจ่ายเนี่ยมันมีฉันยอมรับนะว่าฉันเอาไปแค่นี้ฉันก็ยอมรับอันนี้มีบ้างแหละนิดหน่อยเอาว่าไปจดไว้แบ่งกัน อันนี้ให้ลูกได้ไหมอันนี้เอ้ยเรามีลูกด้วยกัน2คนให้ลูกได้ไหมหรือว่าเราใส่ชื่อร่วมกันแล้วเขาให้ลูกตอน20 25 30อะไรก็ว่าไป แน่เห็นไหมใส่ชื่อลูกไปเก็บสิทธิ์ทำสิทธิเก็บกินสิทธิอาศัยภาระผูกพันไว้อะไรอย่างนี้ได้ไหมทำบันทึกกันไว้แบบนี้ได้ไหมมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเข้าใจไหม นะอะไรอย่างเงี้ยคดีครอบครัวมันมามันควรจะคุยกันแล้วออกลักษณะแบบนี้ นะครับเนี่ยเข้าใจปะเร็วไหมฮะ มันเว้ากันบ่ได้ถึงเกิดปัญหาถ้ารู้ทำไมมันคุยกันไม่ได้ล่ะ นะฮะทำไมคดีครอบครัวมันคุยกันไม่ได้ล่ะมันคุยกันไม่ได้เพราะอะไรมึงก็กินน้ำปูน้ำปลากันมา5-6 ขวดละเด้เป็น10เป็น20เป็น30 ขวดละเด้ ปลาแดกถ้วยเดียวกันเนี่ยก็จำมาหลายเทียแล้วเด้นะฮะตำมะฮุ่งถ้วยเดียวกันก็นำมาหลายเด้นะฮะข้าวหม้อเดียวกันข้าวกระสอบเดียวกันทำไมอ่ะทำไมมันคุยกันไม่ได้อ่ะข้าวหวดเดียวกันเนี่ยก็กินมาหลายแล้วเด้ถ้าไม่เข้าใจเหมือนกันมันอยู่ด้วยกันแต่มันคุยกันไม่ได้คนนะ ฮะกลับกลายไปคุยกับคนอื่นไม่รู้จักได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นยังเสีย คือเราทำไมไม่มองจิต วิญญาณภาพที่มันเป็นจริงสิ่งมันที่มันดีๆต่อกันอ่ะแต่ไม่ใช่หรอกเวลาคดีครอบครัวมันเกลียดกันเนาะมันเลิกลากันอ่ะมันมองแต่สิ่งที่ไม่ดีของกันและกันมันไม่เคยมองสิ่งที่ดีของกันและกันถ้าทุกคนมองมันก็ดีเนาะวันที่เราเจ็บป่วยเนี่ยมันก็คนนี้แหละใครหายาให้เรากินก็คนเนี้ยวันที่เราลำบากวันที่เราเริ่มคิดเรื่องนี้ได้ก็คนนี้แหละช่วยเรา อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันคิดแบบเนี้ย จบอ่ะย่ามพิษกันไผสีว่าวดีกันนะแล้วทำไมไม่กลับมานั่งคิด ทำไมมานั่งปล่อยวางอ่ะทำไมไม่นั่งนู่นนี่นั่นกันอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับคดีครอบครัวมันจะเป็นแบบนี้ ถ้าเอาไปใช้คนเดียวเบิร์ดแล้วเหตุจังไหนก็ต้องมานั่งทอนคือคุณน่ะ ผมอ่ะเงิน100 ล้านนะผมเอาไปใช้หมดเลยเฮ้ยเธอมันตอนนี้มันเหลือเท่าไหร่ตอนนี้มันเหลืออยู่5มันเหลืออยู่20 ล้านเอง ขอให้จ่ายสัก10 ล้านได้ไหม อีกสัก ฉันให้เธอเลย20 ล้านแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยฉันผ่อนได้ไหมคุยสิทำไมมันจะคุยไม่ได้ล่ะถูกไหมฮะเมื่อตัวเองรู้ว่าตัวเองกระทำความผิดก็ต้องบอกว่าเอ้ยฉันยอมรับผิดตรงนี้แต่ตรงเนี้ยมันเสียไปแล้วเสียการพนันไปเสียให้ผู้หญิงไปเสียให้ผู้ชายไปเสียเพราะเอาไปลงทุนนั่นเสียเพราะเอาไปโยนนี่หมด อันเนี้ยฉันผิด ฉันสามารถ อนาคตฉันทำเป็นหนี้ไว้ให้เธอแล้วฉันผ่อนเธอได้ไหมอย่างนี้ก็ได้ ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะถูกไหมฮะคุยสิมันมีทางออกอะฮะมันไม่ได้หมายความว่าเอ้ยตกลงกันนะเธอต้องจ่ายฉัน50 ล้านวันนี้เธอต้องจ่าย50 ล้านมันไม่อย่างนั้นก็ได้อนาคตจ่ายมาปีละล้านได้ไหมปีละ2 ล้านได้ไหมเอ้ยแต่ว่าฉันให้เธอผ่อนนะเดือนละ100,000แต่ว่าเอ้ยให้มันเสร็จภายใน5 ปีนะ อะไรอย่างเงี้ย ดีไหมฮะไปขายที่ตรงนั้นได้ไหมโอนที่ตรงนี้ชำระหนี้เลยได้ไหมโอนตรงนั้นได้ไหมอ่ะตรงนี้แลกกับตรงนั้นได้ไหมเอ้ยตรงนี้ยกให้ลูกแต่ฉันเอาแปลงนี้ให้เธอแทนได้ไหมเป็นส่วนกันอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะมันมีวิธีการคิดเยอะแยะมากมายก่ายกองมันมีวิธีการทำได้เยอะแยะมากมายเลย ทำไมมันจะทำไม่ได้ถ้าคนจะคุยกัน นะ